ใครจะคิดว่าวันหนึ่งพระผู้สงบเยือกเย็นต้องถูกจับต่อหน้าผู้คนทั้งสนามบิน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ไม่ใช่เสียงกุญแจมือแต่คือสายตาของสุนัขคู่ใจที่เฝ้ามองพระอย่างไม่ยอมทิ้ง เรื่องราวที่สะเทือนใจทั้งประเทศกำลังจะถูกเปิดเผย พระหนุ่มรูปหนึ่งเดินทางมาถึงสนามบินด้วยชุดจีวรสีเหลืองอร่ามข้างกายมีสุนัขคู่ใจที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กมันเดินตามอย่างซื่อสัตย์ไม่เคยห่างสายตาผู้คนที่เดินผ่านต่างมองด้วยความแปลกใจเพราะไม่บ่อยนักที่จะเห็นพระภิกษุพาสุนัขขึ้นเครื่องบินหลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้บางคนยิ้มด้วยความเอ็นดูต่อสายสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่างพระกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้แต่บรรยากาศที่เหมือนจะอบอุ่นกลับเปลี่ยนไปในพริบตาเมื่อมีตำรวจสนามบินหลายคนก้าวเข้ามาล้อมพระหนุ่มไว้ท่ามกลางผู้โดยสารนับร้อยที่ยืนรอเช็คอินเสียงวิทยุสื่อสารดังแทรกท่ามกลางความเงียบงันตำรวจแจ้งว่าได้รับหมายจับพระรูปนี้ในคดีที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในเมืองความตกตะลึงกระจายไปทั่วสนามบินบางคนถึงกับอุทานด้วยความไม่เชื่อสายตาสุนัขคู่ใจที่เคยนั่งเงียบๆข้างพระเริ่มส่งเสียงเห่าและพยายามกระโดดเข้าหาตำรวจเหมือนรับรู้ได้ว่านายของมันกำลังเดือดร้อนพระหนุ่มยกมือสงบสติอารมณ์สุนัขเอ่ยถ้อยคำเบาๆว่าอยู่กับโยมนะอย่าดื้อเลยน้ำเสียงสั่นเครือเผยถึงความกดดันในใจ ขณะตำรวจควบคุมพระไปตามขั้นตอนเสียงสะอื้นของผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งดังขึ้นเธอเป็นคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพระรูปนี้เมื่อหลายเดือนก่อนเรื่องราวความเมตตาที่พระเคยทำให้ชาวบ้านมากมายถูกพูดถึงทันทีหลายคนเริ่มถกเถียงกันว่าการจับกุมครั้งนี้ยุติธรรมหรือไม่ สุนัขไม่ยอมให้พระจากไปง่ายๆมันพยายามวิ่งตามร่างเจ้าของแม้เจ้าหน้าที่สนามบินพยายามกันไว้สายตาของพระที่หันกลับมามองสุนัขคู่ใจก่อนถูกพาออกไปนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาภาพนั้นสะเทือนใจผู้เห็นเหตุการณ์อย่างยิ่งไม่มีใครคาดคิดว่าการเดินทางธรรมดาที่สนามบินจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่บาดลึกในความทรงจำของทั้งประเทศน้ำเสียงสะเทือนใจของพระที่มองสุนัขคู่ใจยังคงติดอยู่ในบรรยากาศของสนามบินผู้โดยสารหลายคนต่างยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปและภาพเพื่อบันทึกช่วงเวลานี้บางคนส่งเสียงร้องไห้เบาๆด้วยความสงสารขณะที่ตำรวจยังคงพาพระเดินออกไปทีละก้าวอย่างระมัดระวังสุนัขไม่หยุดดิ้นมันพยายามดึงสายจูงและลากตัวเองเข้าไปหาพระทุกครั้งที่เขาถูกพาออกไปดวงตาของมันเต็มไปด้วยความกังวลและน้ำตาที่คลอเบ้าผู้โดยสารที่เห็นเหตุการณ์เริ่มพูดกันปากต่อปากเรื่องความดีที่พระเคยทำในชุมชนบางคนบอกว่าพระรูปนี้เคยช่วยเหลือเด็กกำพร้าบางคนเล่าว่าเคยได้รับอาหารจากท่านในวันที่หิวโหยและไม่มีที่พึ่งคำบอกเล่าเหล่านั้นทำให้ผู้คนยิ่งรู้สึกสะเทือนใจและเริ่มตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดพระที่มีเมตตาจึงถูกจับเช่นนี้เสียงเห่าของสุนัขดังสะท้อนก้องไปทั่วสนามบินราวกับมันพยายามบอกโลกว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้องพระหันกลับมาอีกครั้งก่อนจะถูกพาตัวออกจากประตูเขายกมือพนมขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเป็นการกล่าวลาเงียบๆต่อสุนัขและผู้คนรอบข้างไม่มีใครสามารถลืมสายตาคู่นั้นได้มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังมีเมตตาซ่อนอยู่ผู้โดยสารหลายคนต่างยืนอึ้งอยู่กับที่บางคนพยายามเข้าหาเจ้าหน้าที่เพื่อขอคำอธิบายแต่กลับได้รับเพียงคำตอบสั้นๆว่าเป็นการทำตามหมายจับทางกฎหมายทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วแต่กลับทิ้งบาดแผลลึกในหัวใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น สุนัขยังคงพยายามดิ้นรนไม่หยุดมันดึงสายจูงแรงขึ้นจนเจ้าหน้าที่สนามบินต้องช่วยกันจับไว้แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดในใจของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ผู้โดยสารบางคนถึงกับตะโกนออกมาว่าปล่อยให้สุนัขตามพระไปเถอะเสียงเหล่านั้นสะท้อนก้องไปทั่วโถงใหญ่ของสนามบินจนเจ้าหน้าที่เองก็เริ่มลังเลพระเดินไปอย่างช้าๆด้วยก้าวที่หนักอึ้งราวกับทุกย่างก้าวคือการจากลาครั้งสุดท้ายสุนัขร้องเสียงครางต่ำๆน้ำตาเริ่มไหลออกจากดวงตาของมันราวกับมันเข้าใจว่านี่คือช่วงเวลาที่ไม่อาจหวนกลับผู้โดยสารหลายคนหยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตาของตัวเองเพราะภาพตรงหน้าช่างเจ็บปวดเกินกว่าจะทนเห็นทันใดนั้นชายชราคนหนึ่งที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพระเดินฝ่าฝูงชนออกมาเขาพยายามอธิบายต่อเจ้าหน้าที่ว่าพระรูปนี้คือผู้ที่เคยให้ข้าวและที่พักกับเขาในวันที่ไม่มีแม้แต่เงินติดตัวเขาขอร้องให้เจ้าหน้าที่เห็นแก่ความดีที่พระได้ทำและให้โอกาสอีกครั้งคำพูดของชายชราทำให้บรรยากาศในสนามบินยิ่งตึงเครียดทุกสายตาจับจ้องไปที่ตำรวจซึ่งกำลังทำหน้าที่แต่กฎหมายก็ยังคงเป็นกฎหมายตำรวจจำเป็นต้องพาพระไปตามกระบวนการเสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นอีกครั้งย้ำว่าต้องนำตัวพระไปยังสถานีทันทีผู้โดยสารหลายคนเริ่มโห่ร้องคัดค้านบางคนตะโกนถามว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหนทำไมความดีที่พระเคยทำถึงไม่ถูกนับถือในเวลานี้พระหันไปมองสุนัขอีกครั้งด้วยสายตาอ่อนโยนแม้ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาท่านย่อตัวลงช้าๆและลูบหัวสุนัขเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่จับแขนดึงลุกขึ้นภาพนั้นทำให้ผู้คนจำนวนมากถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะเป็นการลาที่ไม่มีใครอยากเห็น สุนัขพยายามสะบัดตัวและเห่าเสียงดังราวกับจะวิ่งฝ่ากำแพงมนุษย์ที่ขวางกั้นมันไว้เสียงสะท้อนนั้นดังลั่นไปทั่วสนามบินกลายเป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปในใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้นและในเสี้ยววินาทีนั้นเองไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกต่อไปนอกจากเฝ้ามองด้วยหัวใจที่แตกสลาย ตำรวจยังคงพาพระเดินไปทางประตูทางออกของสนามบินเสียงฝีเท้าที่ดังสะท้อนบนพื้นทำให้ทุกก้าวเหมือนเป็นการนับถอยหลังสู่การพรากจากสุนัขยังคงดิ้นอย่างไม่ยอมแพ้มันลากตัวเองไปข้างหน้าแม้จะถูกเจ้าหน้าที่สนามบินสองคนจับสายจูงไว้แน่นเสียงเห่าของมันดังขึ้นเรื่อยๆจนผู้โดยสารหลายคนถึงกับยกมือปิดหูเพราะความสะเทือนใจ เมื่อพระถูกพาไปถึงรถตำรวจที่จอดรออยู่ด้านนอกฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยหยดฝนแรกตกลงบนจีวรเหลืองชุ่มจนเห็นชัดน้ำตาของพระผสมเข้ากับฝนไหลลงมาเป็นสายผู้โดยสารหลายคนที่ยังติดตามออกมาด้านนอกต่างพากันหลบฝนแต่สายตาของพวกเขายังจับจ้องไปที่ภาพตรงหน้าสุนัขตัวนั้นไม่ยอมถอยมันดิ้นจนหลุดจากมือเจ้าหน้าที่สนามบินและวิ่งพุ่งตรงไปที่รถตำรวจทันทีผู้คนร้องตกใจเสียงดังลั่นพระหันกลับมาเห็นสุนัขพุ่งเข้าหาเขาและในจังหวะนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจยกมือขึ้นห้ามแต่พระกลับยื่นมือออกไปกอดสุนัขแน่นก่อนที่จะถูกดันขึ้นรถภาพพระกอดสุนัขท่ามกลางสายฝนทำให้ทั้งสนามบินเงียบลงเหมือนเวลาหยุดหมุนสุนัขสะอื้นครางเสียงเบาๆในอ้อมกอดของเจ้าของดวงตาทั้งสองคู่สบกันเต็มไปด้วยความรักความผูกพันและความเจ็บปวดที่ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ ก่อนที่ประตูรถจะปิดพระพูดเบาๆกับสุนัขว่ารออาตมานะเสียงนั้นแทบจะไม่หลุดออกมาแต่ผู้ที่ยืนใกล้ก็ยังได้ยินชัดเจนและจดจำมันไปตลอดชีวิตประตูรถปิดลงทิ้งไว้เพียงเสียงร้องโหยหวนของสุนัขที่สะท้อนก้องไปทั่วลานจอด ฝนยังคงตกไม่หยุดผู้โดยสารหลายคนยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงด้วยเหตุการณ์ตรงหน้าไม่มีใครพูดอะไรทุกคนรับรู้ได้เพียงว่าตนกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่จะถูกเล่าขานต่อไปอีกยาวนานว่าเป็นวันหนึ่งที่หัวใจของคนทั้งประเทศสะเทือน รถตำรวจคันนั้นเคลื่อนตัวออกจากสนามบินท่ามกลางสายตาของผู้โดยสารนับร้อยที่ยังคงยืนมองตามสุนัขวิ่งไล่ตามไปบนพื้นถนนที่เปียกฝนเสียงเล็บกระแทกกับพื้นคอนกรีตดังชัดเจนมันพยายามวิ่งให้ทันแม้ลมหายใจจะหอบทีจนแทบขาดใจผู้คนที่เห็นภาพนั้นต่างส่งเสียงร้องด้วยความสงสารบางคนถึงกับกรีดร้องเรียกให้ตำรวจหยุดรถพระที่นั่งอยู่ในรถหันไปมองผ่านกระจกด้านหลังเห็นสุนัขคู่ใจวิ่งตามน้ำตาของท่านเอ่อคลอจนมองไม่ชัดตำรวจนายหนึ่งที่นั่งข้างๆยังอดหันหน้าหนีไม่ได้เพราะไม่อาจทนเห็นภาพสะเทือนใจเช่นนั้นพระยกมือขึ้นพนมหลับตาเบาๆเหมือนภาวนาขอให้สุนัขปลอดภัยแม้จะไม่อาจอยู่ด้วยกันในเวลานี้รถเคลื่อนออกไปไกลแต่สุนัขก็ยังคงวิ่งไม่หยุดจนกระทั่งแรงกายของมันหมดลงมันทรุดตัวลงกลางสายฝนหอบหายใจแรงและส่งเสียงครางเบาๆสายตาของมันยังจับจ้องไปที่รถที่หายลับตาเหมือนจะไม่ยอมแพ้แม้จะรู้ว่าคงไม่มีวันตามทันผู้โดยสารหลายคนที่ติดตามออกมาข้างนอกต่างรีบวิ่งเข้ามาอุ้มสุนัขขึ้นมาไว้ในอ้อมแขนเพื่อให้มันอบอุ่นท่ามกลางฝนที่ตกหนัก ข่าวการจับกุมพระพร้อมกับภาพสุนัขคู่ใจที่วิ่งตามรถแพร่กระจายไปทั่วทั้งประเทศภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงสื่อทุกสำนักต่างนำเสนอภาพเหล่านี้พร้อมคำบอกเล่าจากผู้โดยสารที่อยู่ในเหตุการณ์เสียงสะอื้นร้องไห้ของผู้คนที่เห็นคลิปทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นกระแสที่ไม่มีใครไม่พูดถึงที่สถานีตำรวจพระถูกพาตัวเข้าไปยังห้องสอบสวนแต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดตำรวจบางนายที่ปฏิบัติหน้าที่ยังรู้สึกสั่นคลอนในใจเพราะพวกเขาเองก็ได้เห็นคลิปสุนัขวิ่งตามรถจนหมดแรงพระนั่งสงบนิ่งแม้ในแววตาจะเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็ไม่เอ่ยคำตำหนิใครท่านเพียงขอร้องให้เจ้าหน้าที่ดูแลสุนัขของตนและส่งมันกลับไปยังวัดที่เคยอยู่ คำพูดนั้นทำให้ตำรวจในห้องเงียบลงไม่มีใครกล้าสบตากับพระเพราะรู้สึกถึงความเมตตาที่บริสุทธิ์จริงแท้เสียงของสังคมเริ่มดังขึ้นทันทีหลังจากภาพและคลิปจากสนามบินแพร่กระจายออกไปผู้คนจากทุกสารทิศต่างออกมาแสดงความเห็นในโลกออนไลน์บางคนเขียนข้อความด้วยน้ำตาว่าภาพสุนัขวิ่งตามรถตำรวจเป็นภาพที่ทำให้หัวใจแตกสลายบางคนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคดีอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมเพราะไม่อาจเชื่อได้ว่าพระผู้ที่เคยช่วยเหลือชาวบ้านมากมายจะเป็นอาชญากรอย่างที่ถูกกล่าวหาสื่อโทรทัศน์นำภาพสุนัขที่ยังคงนอนหมดแรงอยู่ในอ้อมแขนของผู้โดยสารขึ้นจอใหญ่ผู้สื่อข่าวเล่าว่ามันไม่ยอมกินอาหารตั้งแต่พระถูกจับไปมันนอนนิ่งอยู่ตรงประตูวัดรอการกลับมาของเจ้าของดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าและความสับสนภาพนั้นทำให้ผู้คนทั้งประเทศสะเทือนใจยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันที่สถานีตำรวจพระยังคงถูกสอบสวนอย่างเข้มงวดแต่ท่านไม่ได้แสดงความโกรธหรือหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยท่านเพียงตอบคำถามด้วยความสงบและย้ำอยู่เสมอว่าความจริงจะปรากฏเองตำรวจบางนายเริ่มลังเลในใจเพราะความสงบและเมตตาของพระแตกต่างจากภาพที่สังคมบางส่วนเข้าใจ เสียงเรียกร้องจากประชาชนดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดหน่วยงานตรวจสอบอิสระต้องเข้ามามีส่วนร่วมพวกเขาเริ่มสืบหาหลักฐานใหม่ และพบว่าหลายข้อกล่าวหาอาจมีเงื่อนงำบางอย่างที่ถูกปกปิดการสอบสวนค่อยๆ เปิดเผยความจริงที่ต่างไปจากที่หลายคนเชื่อ ท่ามกลางความไม่แน่นอนสุนัขคู่ใจก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์มันรอทุกวันนั่งเฝ้าหน้าประตูวัดโดยไม่เคยหันหลังให้ผู้คนในละแวกนั้นเริ่มนำอาหารและน้ำมาให้พวกเขาเล่าว่าสุนัขจะไม่ยอมไปไหนไกลนอกจากรออยู่ตรงจุดที่พระเคยนั่งทุกค่ำคืนมันส่งเสียงครางเบาๆเหมือนเรียกหาเจ้าของและทุกครั้งที่ได้ยินผู้คนก็อดน้ำตาไหลไม่ได้ภาพของพระที่สงบนิ่งในห้องสอบสวนกับภาพสุนัขที่รอคอยอยู่ข้างนอกกลายเป็นสองภาพคู่ขนานที่สะท้อนความเจ็บปวดและความหวังของทั้งประเทศเรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นคดีความธรรมดาแต่มันได้กลายเป็นเรื่องราวที่ทดสอบหัวใจและความยุติธรรมของสังคมไทยทั้งประเทศไม่นานนักกระแสกดดันจากสังคมก็มากขึ้นทุกวันจนทางการไม่สามารถนิ่งเฉยได้หน่วยงานสืบสวนพิเศษถูกส่งเข้ามาเพื่อตรวจสอบหลักฐานใหม่อีกครั้งพยานหลายคนที่เคยเงียบเพราะกลัวอิทธิพลของผู้มีอำนาจเริ่มออกมาให้การพวกเขาเล่าว่าพระไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริตอย่างที่ถูกกล่าวหาตรงกันข้ามพระกลับเป็นผู้ที่พยายามเปิดโปงความไม่ถูกต้องจนกลายเป็นเป้าหมายของการใส่ร้ายข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วสื่อและกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ผู้คนที่เคยลังเลกลับมาสนับสนุนพระมากขึ้นพวกเขารวมตัวกันหน้าสถานีตำรวจถือป้ายเรียกร้องความยุติธรรมเสียงสวดมนต์ของชาวบ้านดังขึ้นประสานกันไปกับเสียงเห่าของสุนัขคู่ใจที่ยังคงรออยู่ไม่ไกลราวกับมันเองก็ร่วมประท้วงไปด้วยภายในห้องขังพระยังคงนั่งขัดสมาธิภาวนานิ่งสงบแม้รอบข้างจะเต็มไปด้วยเสียงตะโกนเรียกร้องจากมวลชนดวงตาของท่านสะท้อนความเชื่อมั่นว่าในที่สุดความจริงจะเปิดเผยสุนัขที่อยู่ด้านนอกเหมือนรับรู้ถึงพลังใจนั้นมันนั่งเงยหน้ามองกำแพงสูงที่กั้นระหว่างมันกับพระไม่ยอมขยับไปไหนหลังการสืบสวนอย่างละเอียดหลายสัปดาห์ความจริงก็ปรากฏออกมาเอกสารที่เคยใช้เป็นหลักฐานเอาผิดพระกลับถูกพิสูจน์ว่าเป็นของปลอมผู้มีอำนาจบางกลุ่มถูกเปิดโปงว่ามีส่วนในการสร้างเรื่องเพื่อทำลายชื่อเสียงพระการค้นพบนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศคืนวันนั้นผู้คนหลายพันคนมารวมตัวกันที่หน้าสถานีตำรวจรอการประกาศอย่างเป็นทางการสุนัขคู่ใจก็นั่งรออยู่แถวหน้าเสียงโห่ร้องก็ดังขึ้นทันทีที่เจ้าหน้าที่ออกมาประกาศว่าพระพ้นข้อกล่าวหาและจะได้รับการปล่อยตัวทันทีน้ำตาของประชาชนหลายคนไหลออกมาโดยไม่อายใครเมื่อประตูสถานีเปิดออกพระก้าวเดินออกมาพร้อมใบหน้าสงบสุนัขพุ่งเข้าไปหาพระอย่างรวดเร็วมันกระโดดกอดพระด้วยแรงทั้งหมดที่มีเสียงเห่าดังผสมกับเสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องของผู้คนที่รอต้อนรับภาพนั้นกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทั้งประเทศจะไม่มีวันลืมพระก้มลงกอดสุนัขแน่นก่อนจะเงยหน้ามองผู้คนรอบข้างและกล่าวเพียงคำสั้นๆว่าความจริงไม่อาจถูกปิดบังได้ตลอดไปคำพูดนั้นก้องสะท้อนเข้าไปในหัวใจของทุกคนและถูกบันทึกไว้เป็นคำกล่าวที่จะถูกเล่าขานไปอีกนานหลังจากวันที่พระได้รับการปล่อยตัวสังคมไทยทั้งประเทศก็เหมือนถูกเขย่าให้ตื่นขึ้นจากความเงียบงันสื่อทุกแขนงต่างพูดถึงคดีนี้ว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความยุติธรรมยังคงมีอยู่แม้จะมาช้าแต่ก็ไม่หายไปผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับระบบกฎหมายและการใช้อำนาจของผู้มีอิทธิพลเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆจนรัฐบาลเองก็ต้องออกมาแถลงว่าจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้โปร่งใสยิ่งขึ้น พระไม่ได้เก็บความขมขื่นเอาไว้ท่านกลับใช้โอกาสนี้สอนผู้คนเรื่องการให้อภัยและความเมตตาท่านกล่าวว่าแม้จะถูกใส่ร้ายแต่ความโกรธไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหามีเพียงสติและความจริงเท่านั้นที่จะชำระล้างทุกสิ่งคำสอนนั้นถูกเผยแพร่ไปทั่วสื่อและทำให้ผู้คนยิ่งเคารพท่านมากกว่าเดิม สุนัขคู่ใจก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ภาพที่มันวิ่งตามรถตำรวจท่ามกลางสายฝนถูกนำไปตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์และวาดเป็นภาพศิลปะตามผนังเมืองหลายแห่งเด็กนักเรียนถูกเล่าเรื่องนี้ในห้องเรียนว่าเป็นตัวอย่างของความรักความภักดีและการไม่ยอมแพ้ หลายเดือนผ่านไปคดีนี้ยังคงถูกพูดถึงไม่ขาดสายและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายองค์กรเริ่มทำงานเพื่อความโปร่งใสมีการตั้งกลุ่มอาสาเพื่อคอยตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐและเรียกร้องสิทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมคืนหนึ่งพระนั่งอยู่ที่วัดใต้ต้นโพใหญ่สุนัขนอนข้างๆอย่างสงบลมพัดเบาๆกลิ่นดอกไม้ลอยมากับสายลมผู้คนที่เดินทางมาจากที่ไกลเพื่อฟังธรรมะนั่งเงียบอย่างตั้งใจพระมองผู้ศรัทธาแล้วกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เพื่อย้ำให้เรารู้ว่าความจริงไม่เคยตายและความดีไม่เคยสูญสลายเสียงสุนัขเห่าเบาๆเหมือนเป็นการตอบรับคำสอนนั้นทำให้บรรยากาศในค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นผู้คนมากมายที่เคยร้องไห้ในวันที่สนามบินกลับรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความหวังและศรัทธาอีกครั้งเรื่องราวการจับกุมพระต่อหน้าสุนัขคู่ใจจึงไม่ได้จบลงแค่เหตุการณ์สะเทือนใจแต่กลับกลายเป็นบทเรียนที่ปลุกหัวใจของทั้งประเทศให้หันมามองหาความจริงและความยุติธรรมด้วยสายตาที่เข้มแข็งกว่าเดิมหลายปีผ่านไปเหตุการณ์ในวันนั้นที่สนามบินยังคงถูกเล่าขานเหมือนเป็นตำนานเรื่องราวของพระและสุนัขคู่ใจถูกบรรจุอยู่ในตำราเรียนด้านศีลธรรมและกฎหมายเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าความจริงอาจถูกบดบังชั่วคราวแต่ไม่เคยหายไปตลอดกาลนักประวัติศาสตร์หลายคนยกเหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สังคมไทยหันมาให้ความสำคัญกับความโปร่งใสและการตรวจสอบอำนาจรัฐมากขึ้นพระที่เคยถูกจับต่อหน้าสุนัขคู่ใจกลับกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่คนทั้งประเทศเคารพนับถือท่านไม่ได้เพียงสอนธรรมะแต่ยังเดินสายไปยังหลายจังหวัดเพื่อพบปะประชาชนย้ำเตือนทุกคนให้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยความจริงและความเมตตาทุกครั้งที่ท่านปรากฏตัวสุนัขคู่ใจก็จะนั่งอยู่ข้างๆอย่างสงบสายตาที่มองพระเต็มไปด้วยความรักและซื่อสัตย์ภาพคู่นี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินนักเขียนและผู้สร้างภาพยนตร์นำไปถ่ายทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายกฎหมายใหม่ถูกตราขึ้นเพื่อป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิดหน่วยงานตรวจสอบอิสระเข้มแข็งขึ้นเสียงของประชาชนได้รับการฟังมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ถูกเชื่อมโยงกับจุดเริ่มต้นเล็กๆที่สนามบินในวันนั้นที่ภาพพระกับสุนัขได้เขย่าหัวใจคนทั้งชาติเด็กหลายคนที่เติบโตขึ้นมาในช่วงเวลาหลังเหตุการณ์นั้นต่างพูดว่าอยากเป็นคนที่ยืนหยัดเพื่อความจริงเหมือนพระอยากซื่อสัตย์ภักดีเหมือนสุนัขคู่ใจและอยากกล้าหาญเหมือนประชาชนที่ลุกขึ้นมาตั้งคำถามต่อความไม่ยุติธรรมสิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้สังคมแข็งแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ยามค่ำคืนเมื่อพระนั่งภาวนาใต้แสงจันทร์สุนัขก็นอนเฝ้าอยู่ข้างๆเสียงระฆังวัดดังแว่วไปทั่วหมู่บ้านเป็นสัญญาณเตือนใจว่าความจริงและความดีไม่มีวันถูกลบเลือนผู้คนที่เดินผ่านประตูวัดมักหยุดมองภาพคู่นั้นด้วยรอยยิ้มและน้ำตาเพราะมันคือเครื่องย้ำเตือนถึงวันที่ทั้งประเทศได้เรียนรู้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ และแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรความทรงจำของวันนั้นก็ยังคงชัดเจนในใจผู้คนพระที่ถูกจับต่อหน้าสุนัขคู่ใจและน้ำตาที่ไม่มีใครลืมได้กลายเป็นบทพิสูจน์ว่าความยุติธรรมแม้จะถูกปิดบังแต่ในที่สุดก็จะกลับมาส่องสว่างเสมอกาลเวลาผ่านไป10 ปีเหตุการณ์วันนั้นยังคงเป็นร่องรอยในหัวใจของคนทั้งชาติสนามบินที่เคยเป็นสถานที่แห่งความเศร้ากลายเป็นจุดหมายของผู้คนที่อยากย้อนรำลึกถึงวันที่ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นมีการสร้างอนุสรณ์เล็กๆเป็นรูปปั้นพระยืนเคียงข้างสุนัขคู่ใจตรงมุมหนึ่งของสนามบินเพื่อให้ผู้เดินทางทุกคนได้หยุดมองและระลึกถึงบทเรียนเรื่องความจริงความซื่อสัตย์และความยุติธรรมพระซึ่งปัจจุบันกลายเป็นพระเถระผู้ใหญ่ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายที่วัดเดิมทุกเช้าท่านออกบิณฑบาตพร้อมสุนัขคู่ใจที่แม้จะแก่เฒ่าแต่ยังคงเดินเคียงข้างอย่างไม่ห่างชาวบ้านก้มกราบด้วยความศรัทธาทุกครั้งที่เห็นภาพนั้นเพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าความดีแม้จะถูกทดสอบก็ไม่เคยสูญหาย สื่อมวลชนยังคงหยิบเรื่องราวนี้ขึ้นมาเล่าซ้ำในทุกปีเพื่อเตือนใจคนรุ่นใหม่ว่าความยุติธรรมไม่ได้มาง่ายๆแต่มาจากการต่อสู้ร่วมกันของทั้งสังคมโรงเรียนหลายแห่งใช้เหตุการณ์นี้เป็นหัวข้อในการสอนนักเรียนเรื่องความซื่อสัตย์และการไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรมสุนัขคู่ใจแม้อายุมากจนขาเริ่มสั่นแต่ก็ยังคงภักดีทุกครั้งที่พระนั่งภาวนาใต้ต้นโพมันจะนอนข้างๆอย่างสงบเสียงหายใจช้าๆของมันกลายเป็นเสียงที่ปลอบโยนผู้คนที่มาฟังธรรมะและทุกคนรู้ดีว่าเมื่อใดก็ตามที่สุนัขตัวนี้จากไปมันจะไม่ใช่การสิ้นสุดแต่มันจะกลายเป็นตำนานที่สืบต่อไปในใจคนไทยทั้งชาติยามอาทิตย์อัสดงแสงทองส่องลงบนองค์พระและสุนัขเฒ่าที่นอนอยู่เคียงข้างผู้คนที่เดินผ่านต่างหยุดและยกมือพนมอย่างเคารพไม่ใช่เพียงเคารพต่อพระหรือสุนัขแต่คือการเคารพต่อบทเรียนที่ทั้งสองได้มอบให้กับโลกใบนี้ว่าความจริงไม่เคยตายความซื่อสัตย์ไม่เคยหายและน้ำตาแห่งความหวังนั้นไม่มีวันถูกลืมและแล้ววันหนึ่งก็มาถึงสุนัขคู่ใจที่เคยวิ่งตามรถตำรวจท่ามกลางสายฝนในวันนั้นได้จากไปอย่างสงบใต้ต้นโพใหญ่ในวัดพระนั่งกอดมันไว้แน่นดวงตาของท่านเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ใบหน้ายังคงสงบเหมือนยอมรับสัจธรรมแห่งชีวิตเสียงสวดมนต์จากชาวบ้านดังประสานไปทั่ววัดผู้คนจากหลายจังหวัดเดินทางมาร่วมงานศพของสุนัขตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความภักดีที่ไม่มีเงื่อนไข พระกล่าวกับผู้คนว่ามันคือเพื่อนแท้ที่สอนให้เราเข้าใจ พระก้มลงกอดสุนัขแน่นก่อนจะเงยหน้ามองผู้คนรอบข้างและกล่าวเพียงคำสั้นๆว่าความจริงไม่อาจถูกปิดบังได้ตลอดไปคำพูดนั้นก้องสะท้อนเข้าไปในหัวใจของทุกคนและถูกบันทึกไว้เป็นคำกล่าวที่จะถูกเล่าขานไปอีกนานหลังจากวันที่พระได้รับการปล่อยตัวสังคมไทยทั้งประเทศก็เหมือนถูกเขย่าให้ตื่นขึ้นจากความเงียบงันสื่อทุกแขนงต่างพูดถึงคดีนี้ว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความยุติธรรมยังคงมีอยู่แม้จะมาช้าแต่ก็ไม่หายไปผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับระบบกฎหมายและการใช้อำนาจของผู้มีอิทธิพลเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆจนรัฐบาลเองก็ต้องออกมาแถลงว่าจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้โปร่งใสยิ่งขึ้น พระไม่ได้เก็บความขมขื่นเอาไว้ท่านกลับใช้โอกาสนี้สอนผู้คนเรื่องการให้อภัยและความเมตตาท่านกล่าวว่าแม้จะถูกใส่ร้ายแต่ความโกรธไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหามีเพียงสติและความจริงเท่านั้นที่จะชำระล้างทุกสิ่งคำสอนนั้นถูกเผยแพร่ไปทั่วสื่อและทำให้ผู้คนยิ่งเคารพท่านมากกว่าเดิม สุนัขคู่ใจก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ภาพที่มันวิ่งตามรถตำรวจท่ามกลางสายฝนถูกนำไปตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์และวาดเป็นภาพศิลปะตามผนังเมืองหลายแห่งเด็กนักเรียนถูกเล่าเรื่องนี้ในห้องเรียนว่าเป็นตัวอย่างของความรักความภักดีและการไม่ยอมแพ้ หลายเดือนผ่านไปคดีนี้ยังคงถูกพูดถึงไม่ขาดสายและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายองค์กรเริ่มทำงานเพื่อความโปร่งใสมีการตั้งกลุ่มอาสาเพื่อคอยตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐและเรียกร้องสิทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมคืนหนึ่งพระนั่งอยู่ที่วัดใต้ต้นโพใหญ่สุนัขนอนข้างๆอย่างสงบลมพัดเบาๆกลิ่นดอกไม้ลอยมากับสายลมผู้คนที่เดินทางมาจากที่ไกลเพื่อฟังธรรมะนั่งเงียบอย่างตั้งใจพระมองผู้ศรัทธาแล้วกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เพื่อย้ำให้เรารู้ว่าความจริงไม่เคยตายและความดีไม่เคยสูญสลายเสียงสุนัขเห่าเบาๆเหมือนเป็นการตอบรับคำสอนนั้นทำให้บรรยากาศในค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นผู้คนมากมายที่เคยร้องไห้ในวันที่สนามบินกลับรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความหวังและศรัทธาอีกครั้งเรื่องราวการจับกุมพระต่อหน้าสุนัขคู่ใจจึงไม่ได้จบลงแค่เหตุการณ์สะเทือนใจแต่กลับกลายเป็นบทเรียนที่ปลุกหัวใจของทั้งประเทศให้หันมามองหาความจริงและความยุติธรรมด้วยสายตาที่เข้มแข็งกว่าเดิมหลายปีผ่านไปเหตุการณ์ในวันนั้นที่สนามบินยังคงถูกเล่าขานเหมือนเป็นตำนานเรื่องราวของพระและสุนัขคู่ใจถูกบรรจุอยู่ในตำราเรียนด้านศีลธรรมและกฎหมายเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าความจริงอาจถูกบดบังชั่วคราวแต่ไม่เคยหายไปตลอดกาลนักประวัติศาสตร์หลายคนยกเหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สังคมไทยหันมาให้ความสำคัญกับความโปร่งใสและการตรวจสอบอำนาจรัฐมากขึ้นพระที่เคยถูกจับต่อหน้าสุนัขคู่ใจกลับกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่คนทั้งประเทศเคารพนับถือท่านไม่ได้เพียงสอนธรรมะแต่ยังเดินสายไปยังหลายจังหวัดเพื่อพบปะประชาชนย้ำเตือนทุกคนให้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยความจริงและความเมตตาทุกครั้งที่ท่านปรากฏตัวสุนัขคู่ใจก็จะนั่งอยู่ข้างๆอย่างสงบสายตาที่มองพระเต็มไปด้วยความรักและซื่อสัตย์ภาพคู่นี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินนักเขียนและผู้สร้างภาพยนตร์นำไปถ่ายทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายกฎหมายใหม่ถูกตราขึ้นเพื่อป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิดหน่วยงานตรวจสอบอิสระเข้มแข็งขึ้นเสียงของประชาชนได้รับการฟังมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ถูกเชื่อมโยงกับจุดเริ่มต้นเล็กๆที่สนามบินในวันนั้นที่ภาพพระกับสุนัขได้เขย่าหัวใจคนทั้งชาติเด็กหลายคนที่เติบโตขึ้นมาในช่วงเวลาหลังเหตุการณ์นั้นต่างพูดว่าอยากเป็นคนที่ยืนหยัดเพื่อความจริงเหมือนพระอยากซื่อสัตย์ภักดีเหมือนสุนัขคู่ใจและอยากกล้าหาญเหมือนประชาชนที่ลุกขึ้นมาตั้งคำถามต่อความไม่ยุติธรรมสิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้สังคมแข็งแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ยามค่ำคืนเมื่อพระนั่งภาวนาใต้แสงจันทร์สุนัขก็นอนเฝ้าอยู่ข้างๆเสียงระฆังวัดดังแว่วไปทั่วหมู่บ้านเป็นสัญญาณเตือนใจว่าความจริงและความดีไม่มีวันถูกลบเลือนผู้คนที่เดินผ่านประตูวัดมักหยุดมองภาพคู่นั้นด้วยรอยยิ้มและน้ำตาเพราะมันคือเครื่องย้ำเตือนถึงวันที่ทั้งประเทศได้เรียนรู้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ และแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรความทรงจำของวันนั้นก็ยังคงชัดเจนในใจผู้คนพระที่ถูกจับต่อหน้าสุนัขคู่ใจและน้ำตาที่ไม่มีใครลืมได้กลายเป็นบทพิสูจน์ว่าความยุติธรรมแม้จะถูกปิดบังแต่ในที่สุดก็จะกลับมาส่องสว่างเสมอกาลเวลาผ่านไป10 ปีเหตุการณ์วันนั้นยังคงเป็นร่องรอยในหัวใจของคนทั้งชาติสนามบินที่เคยเป็นสถานที่แห่งความเศร้ากลายเป็นจุดหมายของผู้คนที่อยากย้อนรำลึกถึงวันที่ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นมีการสร้างอนุสรณ์เล็กๆเป็นรูปปั้นพระยืนเคียงข้างสุนัขคู่ใจตรงมุมหนึ่งของสนามบินเพื่อให้ผู้เดินทางทุกคนได้หยุดมองและระลึกถึงบทเรียนเรื่องความจริงความซื่อสัตย์และความยุติธรรมพระซึ่งปัจจุบันกลายเป็นพระเถระผู้ใหญ่ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายที่วัดเดิมทุกเช้าท่านออกบิณฑบาตพร้อมสุนัขคู่ใจที่แม้จะแก่เฒ่าแต่ยังคงเดินเคียงข้างอย่างไม่ห่างชาวบ้านก้มกราบด้วยความศรัทธาทุกครั้งที่เห็นภาพนั้นเพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าความดีแม้จะถูกทดสอบก็ไม่เคยสูญหาย สื่อมวลชนยังคงหยิบเรื่องราวนี้ขึ้นมาเล่าซ้ำในทุกปีเพื่อเตือนใจคนรุ่นใหม่ว่าความยุติธรรมไม่ได้มาง่ายๆแต่มาจากการต่อสู้ร่วมกันของทั้งสังคมโรงเรียนหลายแห่งใช้เหตุการณ์นี้เป็นหัวข้อในการสอนนักเรียนเรื่องความซื่อสัตย์และการไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรมสุนัขคู่ใจแม้อายุมากจนขาเริ่มสั่นแต่ก็ยังคงภักดีทุกครั้งที่พระนั่งภาวนาใต้ต้นโพมันจะนอนข้างๆอย่างสงบเสียงหายใจช้าๆของมันกลายเป็นเสียงที่ปลอบโยนผู้คนที่มาฟังธรรมะและทุกคนรู้ดีว่าเมื่อใดก็ตามที่สุนัขตัวนี้จากไปมันจะไม่ใช่การสิ้นสุดแต่มันจะกลายเป็นตำนานที่สืบต่อไปในใจคนไทยทั้งชาติยามอาทิตย์อัสดงแสงทองส่องลงบนองค์พระและสุนัขเฒ่าที่นอนอยู่เคียงข้างผู้คนที่เดินผ่านต่างหยุดและยกมือพนมอย่างเคารพไม่ใช่เพียงเคารพต่อพระหรือสุนัขแต่คือการเคารพต่อบทเรียนที่ทั้งสองได้มอบให้กับโลกใบนี้ว่าความจริงไม่เคยตายความซื่อสัตย์ไม่เคยหายและน้ำตาแห่งความหวังนั้นไม่มีวันถูกลืมและแล้ววันหนึ่งก็มาถึงสุนัขคู่ใจที่เคยวิ่งตามรถตำรวจท่ามกลางสายฝนในวันนั้นได้จากไปอย่างสงบใต้ต้นโพใหญ่ในวัดพระนั่งกอดมันไว้แน่นดวงตาของท่านเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ใบหน้ายังคงสงบเหมือนยอมรับสัจธรรมแห่งชีวิตเสียงสวดมนต์จากชาวบ้านดังประสานไปทั่ววัดผู้คนจากหลายจังหวัดเดินทางมาร่วมงานศพของสุนัขตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความภักดีที่ไม่มีเงื่อนไขพระกล่าวกับผู้คนว่ามันคือเพื่อนแท้ที่สอนให้เราเข้าไอ